เจอว่าไม่เจอไม่มีหรอกกดดูแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ
กดดูแล้วไม่มี
นี่เดนี่เดเพ้น
อ้าวโทรดิ
นั่นน่ะ
ครับเจ๊ผมฝากเงินไว้แล้วนะ ชมยง ชมยง ครับ
บอกฝากไว้กับเจ๊
ชมยงไอ้712179อ่ะครับ ฝากพี่จุ๋มไว้16,000อ่ะครับ เอ้า
หือ
เป็นไหนโทรผิดอีกอะ โอ้ยง่วยอีกแล้วเฮีย
ปากเนาะเบิ่มก็บ่ถามว่าใช่เจ๊เพ็ญไหมครับก็บ่ถามอืม
ได้ บอกโทรผิดฝากเงินใคร
คันเมาแล้วจะชอบเขาถามว่าเบอร์เดี๋ยวต้องเบิ่งอยู่ในเบอร์อีกเครื่องนี้
โอ้แล้วมึงเพนไหนนะ ไอ้เพนจ้างรถกูนะมันเที่ยวเดียวเอง โอ้
เพ็ญใดจ้างรถ
โทรผิดเยอะ บ้ามั่วกว่าเต็งเลยวัน
โอ้เนาะโฉมเอ้ยเว้าขึ้นแต่ละคำรับบ่ได้เลยเว้าโคตรสุดยอดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่จุ๋มเคลียร์ให้ ฝากไว้16,000เนาะ
ก็สิถามคนน่ะ ใช้
แล้วมึงกดเพนทำไมเพนอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อมันก็เพ่นคือกันเนาะ
โอ้ยกูพิมพ์ไว้มาเจเพน โอ้ตาย ผิดให้กูอีก
ก่อนสิถาม คนก็ไม่ใช่มันก็ชื่อเพ็ญคือกันเนาะ
อ่ะแล้วมึงกดมาให้กูทำไมอ่ะเนี่ย โอ้ย มั่วตัวอีกแล้วมึงนี่ กูว่ากูเมากูไม่มั่วเหมือนมึงหรอก เนี่ยมึงกดไปเพชรไหนก็ไม่รู้ ไอ้คนจ้างรถกูมันเยอะ มองไม่โยนก็ เติมรถมือ
แฮ่งเอี่ยมตาย
สักถุงหนึ่งเนาะ
แว่นตาไปใส่ แม่แว่นตาให้แหน่นะเหลี่ยมตาว่ะ ว่าก็ดึงค่อยๆเนี่ยเถิดรถสิห้างเบิด ไม่ถนอมเลยของเจ้าของ
เห็นแล้ว
บ้า
เอานี่เห็นแล้วไง
เขาเอาไว้คนขามันบ่เห็
เอาก็นี่ไง
น
แว่นตาเขา
ไอ้ไฟมันน่ะมันสิว่าแดดมันส่อง
ใส่ไม่ได้หรอกมึงไม่เห็นลูกหรอก
ทำไมยังไม่สะเห็นเขาไปส่งไปหาของหอมเขายังเห็นแล้วมัน เสียบเองดอก จังเออจั่งซี้นะแม่กันแดดกัน
นี่แว่นตากู
ก็เขาใส่
อันนี้แว่นตากู
เขาบ่ให้คนนั่งข้างใส่เนาะเออเขาเอามาให้คนขับใส่มันแย่ตา พระอาทิตย์นั่นน่ะ
ไม่ใส่
ข้อยก็งึดเจ้าคือขี้ถี่แท้
เดี๋ยวมึงพากูลงทางก่อน
โอ๊ย ขับรถพาเมียล่องใต้เคยพามึงหลงนอกจากมึงอะน่ะสิพากูหลงทาง บอกทางอะนะ
เฮ้ยลวด
ไปไหมจะเอาไปให้เป่า
เป้าไอ้เนี่ยกูไม่ได้คนขับ กูนั่งสายเป่ากู
เอา
บ้าเหรอกูไม่ได้ขับ
เขาสิว่า
กูเมากูไม่ขับจับกูได้ยังไง
คนขับรถจอดนี่ซื้อ คนขับถูกจับก็สิว่าอีกแล้ว
เอากับ เป่าคนขับ มาเป่าคนนั่งสายได้ไงอ่ะ
เป่าสิเจอแต่ เป่าปากเท่านั้นเหรอ
โอ้ยกฎหมายอยู่ในมือมัน เป่ากูไม่ได้กูไม่ได้ขับนี่พวกอะไรมีไหม